สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงนาลุงบูรแล้วนะครับผม ลุงบูรทำอะไรอยู่ครับผม โอ้ ดังไฟหยัง โอ้ ดังไฟกินกาแฟอีกแล้วนะครับผม โอ้ย
โอ้ย โอ้ ไปแหย่มดแดงแล้วพุ้นเนาะ
โอ้ ไปแหย่มดแดงบ่ นู่นครับผม อันนั้นก็จะเป็นการไปแหย่มดแดงนะครับผม นู่น เดี๋ยวผมจะเดินพาไปดูนะครับ อีกสักหน่อย แต่ตอนนี้ไก่ป่าน่าปิ้งมากครับผม นู่นครับผม เป็นฝูงเป็นฝูงเลยนะ <laughs> ทั้งไก่ทั้งวัวทั้งควายนะครับผม ตอนนี้นี่นั่งชมบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูการแหย่ไข่มดแดงนะครับผม ถ้ามาอยู่ที่กระท่อมลุงบูรนะ มีอะไรหลายๆ อย่างให้ดูนะครับผม แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากๆ เลยนะครับผม มีทั้งวัวทั้งควายทั้งธรรมชาติ วันนี้แดดก็ไม่มีนะครับผม วันนี้แดดไม่มีเลยนะ แต่ถ้าเป็นช่วงแบบประมาณสักตอนเที่ยงๆ นะฮะ แดดร้อนมาก แต่คิดว่า <laughs> ที่เป็นเพราะแดดไม่มีก็คือฝนจะตกนะครับ ฟ้าร้องอยู่บริเวณหลังภูเขา ฟ้าร้องแถวๆ บ้านพรานต่ายนะครับผม แต่คิดว่าฝนมันก็น่าจะมาอยู่หรอก แต่ก็น่าจะตกไม่แรงนะผม น่าจะตกปรอยๆ ไป เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปดูคุณลุงกับคุณป้านะครับ แหย่ไข่มดแดง ต้องไปดูครับ หมานไม่หมานต้องไปลุ้นกัน วันนี้ผมจะมาถ่ายวิถีชีวิตคนที่อยู่หมู่บ้านกลางหุบเขานะครับผม นี่น้องหมาก็วิ่งตามเจ้าของนะครับผม เจ้าของไปไหนหมาก็ไปด้วยนะครับผม เจ้าของไปนู่นละ เห็นสะบ่ มันกำลังเฮ็ด โอ้
เฮ็ดเบาะ เบิ่งมันกำลังเฮ็ดเบาะ มันเฮ็ดถึงแล้ว
จังหวะ เด้ผู้ หางโยดๆ นะ
โอ้ย หางโยดๆ
เนี่ยได้เนาะ หางมันโยดๆ นึง หาทางขึ้นล่ะ มีสังเตรียมมานี่
เอ้า อันชื่อหันเดียว
โอ้ ของ
ของ ชื่อจักที่มีหรือบ่
เตรียมของมาใส่เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มี แต่ก็เตรียมมา มื้อแลงสิลงการเขียดน้อยแถวๆ นี้แล้วเลาะขึ้น
เออ สูงมากเลย ถ้าเอาฝนตกเลย ถ้าจงแห้งมาเก็บฝนตก
อัน เอ้ย นุชก็ว่าสิมามื้อแลง นุชกับนุช
มากันมา
เออ เฮาเลยว่า เออ เฮาทาอยู่พุ้นละ เฮาว่า
บ่เมือเลย
บ่เมือได้ มื้อนี้บ่เมือเลย อยู่ทาเลย เห็นแล้วจะบ่หังนะ โอ้ เอามดแดงในกระบัง บ้า โอ้ นี่ครับผม มดแดงอยู่ในกระบัง มีสบ่
บ่มี
โอ้ย บ่ได้มีฮอดมดแดง ไข่มดแดง มีแต่มดแดง
มีแต่หมู
เอาหางโยดน้อยมานี่บ่ โอ้ เอากระบังตัวนี้ มดแดงอยู่ในกระบัง มดแดงอยู่ในกอไม้ไผ่นะครับผม นี่ นี่นะ ลองเบิ่ง ไม่ลองไม่รู้ นี่ครับผม โอ้ย พอดีเอากระบังไปใส่อัน แกงอันผักหวานเฮามื้อนี้ แกงมื้อนี้ล่ะนี่ สิมาแกงผักหวานพร้อมนี่ เออ มีปลาซิวแห้งพร้อมซื้อมาละ
แกงกับปลาบูนเนาะ
แม่น นี่ครับผม <laughs> ลากลงมาแล้วนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะมีรังหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะมีไข่หรือเปล่านะครับ โอ้ ยามมันหางอยู่เด้ออันนี้
ตี ตีมันมี
มีอยู่มั้ง มีอยู่
โอ้ ตัดให้มันขาดแล้ววะ แต่ที่ไปโทษนะลือ
อ๋อ ตัดเบิ่ง
เออ ตัดเบิ่ง เบิ่งโลด เออ เอา
โป่งทิ้งมันมีได้
นี่มันจะมีโป่งนี่ นี่ นี่
มีแต่แม่เป้งฮะ
แม่เป้งก็เอา
แม่เป้ง
โอ้ เอาเชือกกระต่านะแม่
เออ
หาเขาบอยตัดขาดที่ไปโทษนะลือ เนี่ยตัดขาดนั่นนั่น ตัดขาดซะก่อน
เอาโลด
มันก็เอาวะ ก็ว่าขอ
ได้แล้วแม่เป้ง
โอ้ ตายแล้วบ่คิดก่อน ตัดหำไปเลย
เนาะอันนี้ก็นั้นเนาะ
เออ
กูต้องเอากระโต้งนะ
เอาตัดโอ้นะไม่คือไปเคาะนี่
เคาะเคาะเคาะแล้วเนาะ
ว้ายน้อยนี่ฮะมันไม่ไหวเลย ที่ไปโขะนี่เลยมันในโน
เบิ่งมันคาบไข่มันออกแล้วพู เอามดแดงในกระบังนะครับ โอ้ยมันละไข่มันนะ
ไปทั้งเม็ดเป่งทั้งเม็ด มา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  มันจะเดือดมัน
เคาะเอาละวะเอา กระโตงคือเป็นอันนี้นี่
ไปไปต้องเม็ดเป่ง
อันนี้ เห็นว่าจะหึงหมอว่าเอามันก็เป็นเมเป็นมันเลย มาเอาห้างนี้นี่ เห็นแล้วพอทัว
นี่จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับผมเวลาหน้าฝนนะ เราก็จะ มาดูน้ำตกตรงบริเวณนี้นะผมตรงฝายน้ำล้นนี่คือแบบ สวยมากเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินหารังของมดแดงแล้วนะ เห็นแล้วป่ะ ถือกระต้ามาโลดสัน นี่ครับผม เจอแล้วนะฮะ เจอแล้วหนึ่งลัง โอ้ ลังโยดโยดเลยนะครับ
ต้องไปนี่ไป้
โอ สิแมนตรงเนี้ยจะไต่พุ่นละ นี่ครับผมหนึ่งลังสองลังสามลังนะครับผม อยู่ตรงบริเวณนี้สามห้างพุ่นนะ น้องหมาก็อยู่ในรูนะครับผมตอนนี้ไม่รู้ว่าเข้าไปทำไมนะฮะ นี่นะ น่าจะถูกกลิ่นอะไรสักอย่างนะผม
เหลาเลย
นี่ครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินลงไปนะครับเพื่อที่จะไปแย่ไข่มดแดง
อ๋อ หมาจึงเข้าไปทำนะ
นะครับ นี่ฮะรังนี้นะ
น่ะ
นี่ ก็อีกรังหนึ่งก็จะอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับ
มาเด้งข้าทำอยู่บนนี้
มันยานผาดังมันลงไปหลีหัน เดี๋ยว
หมาแวบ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  หมายังว่ามีคนนี่คุณเริ่มเถอะ
มาเลยลงไปลุกมาคู่นี้
เมียนจะบอก อยู่ในโลมาอยู่ในนี้
<laughs> ก็สิมาอยู่นะมา
ตั้งน้อยๆครั้งมากก็ได้
เจอหางเด็ก
นี่เด้หางมดแดงนั่นนี่
มันครั้งเนี้ย
อืม
ตั้งนี้ครั้งเนี้ย
โอ้ยันหมูมีอยู่
บอสนี่เลย
เอามีกับมีสัน
บ้า เกลียวคือหรือว่าอันนั้นนะกระโตกนะ
ที่
โอ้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  ปีนละฮะ โอ้
ทางนี้เลยยากที่อย่าง
ว่าไปบิดเอาแล้วบ่ได้เข้าก็ต้อง
โอ้ย
ฮะ มันตัวบิดหังหมดเด้ง
บ่ได้แล้วสิ
เข้าอยู่นี่
โอ้ยมัน
นี่
บ่มี มดแดงบ่มี
แมวมันบ่คูณ
บอนบ่มีเลยฮะ
ตรงนี้เลย
หางน้อยน่ะก็สิบ่มีผู้เอาหางใหญ่ไปเลยผู้แต่เทิงนะ
ไง
ทางใหญ่บ่มีแล้วบ่มีแล้วเนาะ
เออหาง
เขาก็หัวโอ้ มันตัวไข่มันตกไป
บ่แม่นบ่มีไข่บ่มีเนี่ยหางใหญ่นี่แหละนี่ ก็สิมีก็มีหางใหญ่ โอ้ยมีอยู่ได้หางใหญ่เนี่ย
ทางใหญ่ก็บ่มี
บ่มีเนี่ยนั่นปกตกอยู่
ตรงอยู่บ่
เออตกอยู่ตกอยู่
เกี่ยวขึ้นไม่อันนั้น
โอ้ยขูอยู่ขูอยู่ขูอยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับผม
โอ้ตกเป๊ะ
ตกลงน้ำจนเบิดละไข่มันถู
เอาข้าวสังส
มันค่าอัน
ข้าวมีไหมบ่
แหน่งไม้สังไพ่
โอ้
ดึงเอาไม่นะ
โอ้ยดึงมาได้แล้ว
เท่านั้นความรุนเลย
มีอยู่หรือมา
โอ้มีอยู่เกมเมติ้ง
มันเป็นเมติ้ง นี่อีนี่เมมันถ้าได้ลงหมด
เมียมันเตะหมางมันแล้วพัด
เอาเลย
เอาแนวนั้นแหละ
เลย
น้ำบ่ขาดหัวจักเถอะเนาะดอนนี้ มันเป็นน้ำค่ำบ่
โอ้ยน้ำความแล้วอยู่
อยากเทาะกระเทาะแล้วเนาะ
นี่ของมันก็ต้อง
โอ้ยตัวนี้ของมันเลย
ที่เบาๆ อยู่ตรงอยู่ข้าวนี่
โอ้ยโง่
โอ้ยแสดงว่าเราบ่เห็นเนาะ
เอาหนึ่งมันพึ่งเลย
ใช้เพิ่งนะ
นี่นะ
เชื่อ
นี่
โอ้หังมา ต้องเลิกไม้เป้งมันออกพอเหมาะ
โอ้โหมันว่ามันขึ้นกกอย่าง
โอ้มันยังจะคืน
โอ้กลางวังเท
มันยังจะขึ้น
โอ้โหได้อยู่
เฮ้ยก็ได้สำนีแล้วเนาะหากมาเนาะ มา
โอ้
หากมาเนี่ยได้ทำนี้เอาเลยเฮ้ย50
โอ้ฮักเมติง
บาทเลย
50 บาทพอทำนี่นะโอ้50 บาทก็หลายเติบเลยนี่
กว่าละ50
โอ้กว่าแล้วเนาะ นี่ครับผม แต่ถ้าในตลาดก็น่าจะราวๆประมาณสัก100 บาท แต่ถ้าอยู่บ้านผมนี่น่าจะประมาณ50 บาทเพื่อนวะ
เออเอาพุทธ
<laughs>
เก่งครบ
นี่นะ อันนี้ก็จะมีแม่เป้งด้วยนะครับ มีแม่เป้ง มีแม่มดแดงนะที่กำลังไต่ออก แม่เป้งเราก็จะเก็บออกนะฮะ เอาไปคั่ว กินกับส้มเม้งนะฮะ
มันอยากออกนี่
บ่ออกแกงโฮมกันเลยแหละ <laughs> ได้ไข่มดแดงมาแล้ว1คาบ ไข่มดแดงประมาณ1ลังนะครับผม1ลังได้เท่านี้เลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยกับการหาอยู่หากินของ วิถีชาวบ้านป่านาดอนนะฮะ ไม่ได้ซื้อกับข้าวสักวันเลยนะครับ อยากกินไข่มดแดงก็ลงมาหาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าอยากกินเขียดน้อยก็มาหาตรงนี้อีกเหมือนเดิม อยากกินผักหวานก็ไปเก็บเอาในต้นนะฮะ ครบจบที่เดียวนะครับ ฝั่งนู้นก็ เลี้ยงควายนะครับผม นี่รอควายขึ้นแหล่ง ในระหว่างรอควายขึ้นแหล่งก็มาหาไข่มดแดงเพื่อที่จะเอาไป ประกอบอาหารอยู่ที่บ้านนะฮะ ไปหิบเสือคลองบาทนี่ <laughs> ผู้เรายังแง่เต็กได้ผุน เราบ่ได้เศร้าได้ผุน นี่ครับผม เมื่อผัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเทใส่ข้องนะครับ ข้องน้อยๆ
บังบัง
เต็มคลองนี้จากบาทนี่ถ้าเต็มคลองนี่
จะเป็นไม่ได้ตาย
<laughs> เต็มคลองน่าจะประมาณหลายร้อยอยู่นะครับผม
5-6 โลใช่ไหม
นู่นฝั่งนู้นก็ ปีนต้นยางขึ้นไปเย่นะครับผม ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ กว่าจะได้มดแดงแต่ละตัว แต่ละรังแต่ละไข่นะครับผม นู่น ต้องขึ้นแล้วก็เย่นะครับ ต้นไม้ก็ ต้นยางนะผม น่าจะสูงประมาณสัก 3-4 เมตรได้นะฮะ ขึ้นไปปีนต้นยางแล้วก็เย่
จะเอารถบังเลยนะ
ข้างล่างก็จะเป็นลำห้วยนะครับผม นี่ตรงนี้จะเป็นลำห้วย แล้วก็ปีนต้นยางขึ้นไปแย่ไข่มดแดง
บุญเอาเร็วค่ะ
โอ้แม่นเราเอามือว่านนี่บ่
เอาวะนี้ค่ะ เอาสองครั้งนั่นนี่กับ กกบักเดือกับกกอันบักอันโคค่ะ
พอได้20 บาทอยู่หรอมา ตรงนี้จะเป็นนาขั้นบันไดนะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นลำห้วย ฝั่งนี้ก็เมื่อก่อนก็เป็นไร่นานะครับผม แต่ตอนนี้เลิกทำไปแล้ว ปลูกต้นยางใส่ เหลือแต่ตรงบริเวณนี้นะครับ ที่ยังเป็นนาอยู่ นี้ผมก็ได้ไม้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็จะเอาไม้นี้นะครับ จะไปเก็บผักหวาน แล้วก็ผมมีปลาซิวมาจากบ้านนะครับ จะมาทำหลามผักหวานใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับผม ไป เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าเราจะมีวิธีการทำยังไงนะฮะ ผมให้ลุงบูนก่อกองไฟไว้นะครับ แล้วผมก็มาดู ป้าแย่ไข่มดแดงนะฮะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยครับผม ผมชอบมาบ่อยมากๆเลยนะ ตรง กระท่อมลุงบูรณ์นะครับ บรรยากาศทุ่งนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ฟังเสียงไก่ขันนะครับผม เป็นไก่ต่อไก่ป่านะ นู่น ที่ลงมา เล่นกับไก่บ้านนะครับผม นี่ ต้นจำปานี่ก็กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะฮะ